สวัสดีครับพบกับเราครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับวันนี้ก็นำอาหารนะครับผลไม้นะครับเป็นกล้วยนะครับแล้วก็หญ้านะครับ ที่พ่อพ่อแม่แม่สีได้มอบคะแนนมาให้นะครับน้องลักกี้และน้องแก้วมณีนะครับวันนี้พ่อพันก็แบ่งปันมาให้น้องแก้วมณีด้วยนะครับเนาะมีของป้าแป้นและก็มีอีกหลายท่านเลยนะครับเนาะก็ขอกราบขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับขอให้ครอบครัวของทุกๆท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งไหนก็ให้สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับเนาะที่มาเมตตานะครับ ได้มอบคะแนนนะครับ และก็เป็นกล้วยแล้วก็เป็นอาหารให้น้องกินนะครับเดี๋ยวให้แม่ขวัญป้อนเลยนะครับเนาะให้ขอบคุณก่อนค่ะขอบคุณค่ะก่อนลูกอ้าวทำอะไรลูกทำอะไร เดี๋ยวทำอะไรลูกขอบคุณก่อนก็
ขอบคุณค่ะเด้อขอบคุณค่ะเด้อ
ขอบคุณค่าก่อนแล้วขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่าขอบคุณค่าก่อนเร็ว
ขอบคุณค่ะย่องขอบคุณค่ะย่องขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าก่อนเร็วขอบคุณค่าขอบคุณค่าบนซื้อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเร็วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าแล้วค่าสวยขอบคุณค่าให้เลยครับแม่ควานน้องหิวแล้วนะครับเนาะป้อนเลยนะครับป้อนเลยนะครับเนาะ ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณคะแนนทุกๆคะแนนนะครับมีค่ากับน้องมากเลยนะครับเนาะขอให้ครอบครัวของทุกๆท่านครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับมินหญ้าใบข้าวด้วยนะครับแล้วก็กล้วยด้วยนะครับเนาะ เป็นเข่งเลยนะครับนูนนะครับ ให้น้องได้กินในวันนี้นะครับเนาะก็ขอขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ ขอให้ครอบครัวของทุกๆท่านครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งไหนก็ให้สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับเนาะที่มาเมตตานะครับเป็นกล้วยเป็นหญ้าให้น้องได้กินนะครับเนาะ ได้กินแล้วนะครับน้องแก้วมณีนะครับยังไม่ได้อาบน้ำให้น้องเลยนะครับให้กินตั้งแต่เช้าเลยนะครับตอนเช้าเลยนะครับแต่เช้าเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวถ้าสายๆเลยพอกันก็พาน้องไปอาบน้ำอีกนะครับเนื้อตัวก็มอมแมมเลยนะครับ มีอะไรมาแจมด้วยนู่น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  <laughs> อยาก สงสัยสงสัย สงสัยนะอะไรแก้วมณีอะไร ตัวอะไรในตัวอะไรเคยเห็นหรือเปล่าลูก <laughs> ขอกินกล้วยก่อนขอกินกล้วยก่อนนะครับ หิวไหมครับหิว <laughs> หิวนะครับ ไหนสายหัวให้เต้ดูหน่อยสิ สายหัวสายหัวสายหัว เต้นหน่อยเต้นหน่อย อย่างไปไม่ได้นะครับขอกินก่อนว่าขอกินก่อน กินอย่างอร่อยเลยนะครับน้องแก้วมณีนะครับเป็นกล้วยนะครับชอบอยู่แล้วนะครับกล้วยนะครับกล้วยหวานๆนะครับเนาะแล้วก็หญ้าอ่อนๆนะครับผม คะแนนที่พ่อพ่อแม่สีได้มอบให้เรานะครับ แล้วก็แบ่งปันนะครับเป็นกล้วยนะครับแล้วก็เป็นหญ้าให้น้องได้กินนะครับน้องก็ยัง ไม่อ้วนเท่าไหร่นะครับก็วางพังเพิ่งมาใหม่นะครับเพิ่งมาใหม่เนาะ บางทีอาหารการกินก็ไม่เพียงพอนะครับ กินเต็มที่เลยลูกจะได้อ้วนเหมือนลักกี้นะครับ <laughs> จะได้อ้วนเหมือนพี่ลักกี้เขาเนาะ ให้น้องกินให้หมดก่อนนะครับเนาะ แป๊บหนึ่งกินก่อนกินก่อน รู้สึกว่าจะอร่อยนะครับผมหมด ก็ขอกราบขอบคุณพ่อพ่อแม่จีทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณป้าแป้นด้วยนะครับเนาะขอบคุณมากเลยนะครับที่มาเมตตาน้องลักกี้ในวันนี้นะครับเนาะขอบคุณมากเลยนะครับขอให้ครอบครัวของท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็ให้สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณแล้วแก้ววันนี้ขอบคุณก่อนเร็วลูกขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณบนสูงขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวยๆขอบคุณครับขอบคุณครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ1คอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องนะครับขอบคุณมากครับผม